สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันนะคะ แล้วก็มาดูเห็ดว่าพี่ได้เก็บเห็ดพิษหรือว่าเห็ดไม่พิษนะคะ ทุกคนนี่แล้วนี่จะว่านี้โอเคไหมนี่ อันนี้โอเคไหม
กินได้หมด
อันนี้กินได้หมดบอกขาวๆแบบนี้เนี่ยเอาอันนี้ที่ค่อยจะเอาไปปลูกดิ
โอ้
มันกินได้ไหม
อันนี้ที่กินไม่ได้
อันนี้กินไม่ได้เหรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ นี่ไอ้แบบนี้กินไม่ได้นะคะ FC นี่
เนี่ย
นี่แบบนี้กินไม่ได้นะคะ นี่ ต้องทิ้งหมดเลยนะคะ
แต่มันอาจจะกินได้แต่เราไม่ชัวร์ไง ไม่แน่ใจเนี่ย
เนี่ย
ข้างในมันเป็นดำๆเนี่ย
ถ้าข้างในดำๆนี่เรากินไม่ได้นะคะ FC
เก็บทิ้งให้หมดเลยเนี่ย
เก็บทิ้งให้หมดเลยนี่ โอ้โห ค่อยก็ไม่มีเห็ดดีสักอย่างเลยสิ แม่ แต่อันนี้ใช่ไหมนี่
อันนี้ใช่
หรืออันนี้คือพี่จะเอาไปปลูกนะคะ ทุกคน
แต่มันแก่
ถ้ามันแก่แล้วก็ดำก็โอเคใช่ไหมในเจ้าดูอันนี้ในถุงค่อย
เทออกมา
นี่เทออกมา เดี๋ยวดูก่อนนะคะ FC ไม่เอาเห็ดพิษกลับบ้านนะโดนเจ้าพ่อไล่ตะเพิดแน่เลย
อันนี้กินได้ กินได้ อันนี้ไม่ได้เนี่ย
โอ้โห สรุปก็คือเห็ดพิษหมดเลยละคุณ
นี่ไม่ได้
นี่
ไม่ได้
โอ้โห ไม่เหลือ เห็ดค่อย
อันนี้มีแต่ขาไม่ชัวร์
ทิ้งเลยทิ้งเลย โอ้โห ไม่เหลือ ใช่ทิ้ง
อันนี้ได้
โอ้โห
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่สรุปก็คือเห็ดพี่มีแต่เห็ดกินไม่ได้ค่ะ FC
อันนี้กินได้
ได้ไม่ได้
เออเนี่ย
นี่ไอ้นี่ก็กินไม่ได้หรอกค่ะโอ้โห ไม่เหลือ นี่ เห็ดพิษทั้งนั้นเลยค่ะ FC
เนี่ยไปทิ้งทิ้ง
ทิ้งทิ้งทิ้งโอ้โห ฉันไม่ได้เอาเห็ดไปปลูกเลยสักอันเลยนะเนี่ย
นี่ไงที่ปลูกได้
นี่ปลูกได้มีแค่นี้ค่ะ FC อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะนี่
เออนี่ไม่ใช่
โอ้โห ไม่เหลือ ไม่ใช่ ดูมันดำนี่ ใช่ เนี่ย ใช่ใช่ไหม FC ก็ดูดิมันขนาดนี้แล้วมันยังไม่ดำเลย
ใช่ใช่
นี่มันก็คล้ายกันกับไอ้นี้
แต่มันแก่เฉย
ใช่ มันแก่เฉยๆอันนี้คือพี่จะเอาไปปลูกนะคะ FC
มันแก่
นี่ก็ได้แค่นี้นะคะ FC
จะไป
ที่จะเอาไปปลูกเนาะนี่ส่วนอันนี้ก็คือทิ้งหมดเลยนะคะ FC นี่ โอ้โห ไม่เหลือค่ะ FC เห็ดฉัน เห็ดพิษทั้งนั้นเลยค่ะ FC โดนทิ้งหมดเลยค่ะ
ไม่รู้พิษหรือไม่พิษแต่
ไม่รู้พิษหรือไม่พิษแต่ว่าเราไม่ชัวร์ค่ะ
ไม่ชัวร์
FC ว่ามันกินได้หรือไม่ได้เนาะเราก็เลยเก็บทิ้งส่วนเห็ดอันนี้เนาะพี่ก็จะเอาแค่ ไอเห็ดผึ้งนี้หน่อยนึงเนาะ
เห็ดคาโยแฮนเนี่ย
คาโยแฮนเหรอ
นี่คาโยแฮน เห็ดผึ้งนั่นแหละ แต่เป็นอีกชนิดหนึ่ง
เออ นั่นแหละ เราก็ได้แค่นี้ ส่วนอันนี้จะเอาไปให้เพื่อนนะคะ ทุกคน เห็ดผึ้งสาระขาลายเนาะ พี่ก็เพิ่งเก็บเนาะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี่เห็ดเอาทิ้งเกือบหมดเลยค่ะ โอเค จะได้ไม่ต้องหนักตะกร้าเรา <laughs> โอ้โห อุตส่าห์แบกมาตั้งหลายชั่วโมง <laughs> โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ สรุปก็คือนี่ เห็ดเราเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ และอันนี้พี่ก็จะเอาไปปลูก ส่วนอันนี้ก็คือทิ้งหมดเลยนะคะ FC เจอกันคลิปหน้านะคะ FC บาย ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ บาย